โอ้อย่างเท่เลยทุกคน ผมขาว มีปีกตรงหู แล้วก็ใส่ชุดแบบนี้ อยากจะเป็นไอดอลเกาหลี
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my
สวัสดีทุกคนเลย วันนี้เราก็จะมาเล่น map นี้กันนะ ชื่อว่า map Coast Coasting Mall V3 มันเป็น map เกี่ยวกับว่าเรานะคะสามารถเข้าไปแต่งตัวเป็นอะไรก็ได้ ไปเลือกช้อปปิ้งเสื้อผ้าสวยๆ ในเกม Roblox แบบฟรีๆ ได้หมดเลยนะ อยากรู้แล้วสิว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย เราก็มาอยู่ใน map แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันยังไงเนี่ย เราสามารถเอาเสื้อผ้าได้ฟรีๆเลยเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อทำให้เราวิ่งไวโอเค เยี่ยมเลย ดูจากใน map แล้วนะคะ มันก็เหมือนกับว่ามันจะมีร้านค้าเยอะมากๆ แล้วก็ให้เราเนี่ยทำการเลือกเสื้อผ้ามาใส่ได้หมดเลยอะ่ะ จะบอกว่าอ่ะสมมติเราเข้าร้านนี้นะ มันก็จะมีเสื้อผ้าแบบว่าหลากหลายมากๆ อุ๊ย ร้านนี้จะบอกว่าร้านนี้เสื้อผ้าสวยมากเลย เดี๋ยวเรามาลองแบบว่าลองใส่กันดีกว่า สมมุติว่าเราเอาเสื้อผ้านี้นะทุกคนนะนี่ เราก็กดมาแล้วเราก็ทำการอะไรทำการกด try on นะคะ เป็นการลองใส่ดู เอ้า ใส่เข้าไป เฮ้ย สวยเลยอะ่ะ โอ้โห สามารถใส่ได้จริงด้วย โดยที่เราไม่ต้องเสีย Robux เลยนะเนี่ย มันไม่ได้มีแค่เสื้อผ้าอย่างเดียวนะ มันมีแบบว่าเป็นหมวกหรือว่าเครื่องประดับด้วย เดี๋ยวเราลองเอาหมวกสีแดงนี้ดีกว่านะ เพราะว่ามันดูเข้ากับชุดเราดีนะ ลองใส่เข้าไปกด try on นะคะ ถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าไอ้เจ้าหมวกเนี้ยมันขายอยู่ในช็อป Roblox เท่าไหร่ เราก็ลองกดคำว่า buy now ดูนะ ขายอยู่ที่ช็อป Roblox ประมาณ 50 Robux ก็ถือว่าราคาสูงอยู่นะคะ อ่ะเราก็กดใส่เข้าไปเลยนี่ เป็นไง อ่ะเดี๋ยวนะ หมวกอันเก่าเรายังอยู่เลยอะเราสามารถเอาเสื้อผ้าอันเก่าที่เราใส่อยู่แล้วเนี่ยออกไปได้นะ โดยการกดคำว่า customize นะคะ เนี่ยพี่นิวก็เอาผมออกไปก่อน แล้วก็ลองเอาเหมียวช้างออกไปก่อนแล้วกันนะ นี่มันก็จะเหลือประมาณนี้ เพียงแต่ว่าตอนนี้ผมพี่นิวไม่มีแล้วอะเราก็ต้องไปทำการหาร้านที่เป็นร้านทรงผมนั่นเอง มันจะมีร้านที่แบบว่าขายทรงผมอยู่นะ นี่ไงเจอแล้วร้านขายทรงผม โอ้โห ทรงผมนี่คือ มีทุกแบบเลยมั้งเนี่ย บอกเลยนะคะว่าทรงผมนี่มีทุกแบบจริงๆ ลองดูทรงนี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดขายในช็อป Roblox เท่าไหร่วะ ประมาณ 80 Robux โอ้โห แพง แล้วเราก็นี่เลย try on ไปเลยฟรีๆนะคะ สวยงามนะคะนี่ใส่มาแล้ว เป็นหนูน้อยหมวกแดงทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอมันมีให้เราเปลี่ยนหน้าตาด้วยนะ โอ้โห มาหมดทุกอย่าง เราก็มาเลือกดูหน้าตาดีกว่าว่าเราจะเอาหน้าตาแบบไหน หน้าแบบนี้ก็สวยนะ มาเลยจ้ะ หน้าวิงวิงนะ ขยับตาวิงหนึ่ง มาดูซิ เอ้ย อย่างน่ารักเลยอะทุกอย่างคือแบบว่าเราสามารถหยิบจับมาใส่ได้หมดเลยนะ อุ๊ย รู้สึกว่ามีอันนี้ด้วยอะที่มันเป็นแบบว่า costume นะคะ นี่ เราสามารถสมมุติพี่นิวใส่เป็นตัวฟลามิงโก้เข้าไปนะ จะเป็นยังไงนะ ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนนะ อย่างน่ารักเลยอ่ะเนี่ยเราใส่ฟลามิงโก้เข้าไปถ้าเกิดเราจะเอาออกก็มากดตรง customize นะคะแล้วก็กางกระบาดเอาออกไปเลยแบบนี้แล้วก็มีตุ้มหูด้วยนะเนี่ยโอ้โหตุ้มหูก็มาสมมุติเราเอาเป็นตุ้มหูแบบอันนี้ดีกว่านะเป็นปีกนะลองใส่ดูนะคะซึบใส่ไปแล้วเป็นยังไงนี่ใส่มาแล้วนะคะก็จะเป็นแบบว่ามีปีกงอกมาตรงหูแบบนี้ <laughs> มันเป็นตุ้มหูปีกนะคะเท่านั้นยังไม่พอทุกคนรู้สึกว่าอะไรเนี่ยฟู้ดมีอาหารด้วยเหรออาหารอะไรอะ่ะเดี๋ยวเราลองเอาสักอันหนึ่งนะคะอุ้ยอันนี้อะไรสีสวยมากลองดูซิฟึบนะคะมาเอ้ยทุกอย่างดูฟรี เฮ้ยดูดีอ่ะจะบอกว่า item นี้น่ารักมากเลยอ่ะเหมือนกับว่าเรากำลังดูดน้ำผลไม้อยู่นะแล้วก็เสื้อผู้ชายก็มีนะคะไม่ได้มีแค่เสื้อผู้หญิงนี่ไงแล้วก็รู้สึกว่าใน map นี้นะถ้าเกิดใครอยากจะมาสร้างร้านค้าเป็นของตัวเองนะคะก็ต้องจ่ายประมาณ799 Robux แล้วคุณเนี่ยก็จะมีร้านค้าเป็นของตัวเองแล้วก็สามารถให้เพื่อนเนี่ยมาลองใส่เสื้อของเราได้ด้วยอย่างแจ่มอะแล้วตรงนี้เป็นที่ถ่ายรูปมันทุกคนนี่มีแบบว่า green screen ถ่ายรูปด้วยนะโอ้โหยังแจ่มเลยนี่มัน map อะไรครับเนี่ยนี่เป็นไงนั่งพับเพียบเรียบร้อยถ่ายรูปฉากหลังเป็นทะเลนี่ถ่ายกับบ้านผีสิงก็ได้นะทุกคนนะยังแจ่มเลยอะโอ้โห เฮ้ยนี่มันคือแบบว่าเป็น map ที่ดีมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนชุดดีกว่านะชุดนี้เท่ดีอะอยากลองใส่ชุดนี้อะลองใส่เข้าไปนะคะเราก็สามารถเปลี่ยนชุดได้เลยอุ้ยเดี๋ยวขอเอาหนูน้อยหมวกแดงไปก่อนนะเนี่ยเอาออกไปก่อนนี่เป็นไงโอ้ยังเท่เลยทุกคนผมขาวมีปีกตรงหูแล้วก็ใส่ชุดแบบนี้อยากจะเป็นไอดอลเกาหลีจะบอกว่า map นี้มันเหมาะกับคนที่แบบว่าอยากลองใส่ชุดที่ราคาแพงๆที่อยู่ในช็อป Roblox นะสมมุติชุดหนึ่งก็ราคา100 Robux บางคนก็ไม่อยากเสีย Robux ก็ให้แบบว่าเข้ามาใน map นี้ก็ได้นะแล้วก็มาลองใส่ดูถ้าเกิดเราลองใส่ดูแล้วมันสวยเนี่ยเราก็ค่อยแบบว่าไปซื้อก็ได้นะทุกคนนี่จะบอกว่า map นี้คือแบบดีมากๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันมันมีแว่นด้วยนะคะเดี๋ยวขอใส่แว่นนี้ดิแว่นนี้อย่างเท่เลยอ่ะ ถ้าเกิดซื้อในช็อป Roblox ราคาประมาณ45 Robux ใส่เข้ามาแล้วนะคะโอ้โหอยู่ตรงหัวแบบนี้สุดยอดเลยทุกคนยังแจ่มเลยอ่ะโอ้โหเท่เท่ไม่ไหวเอาแหละตอนนี้เราเปลี่ยน map แล้วนะจะบอกว่า map นี้ก็เป็นอีก map หนึ่งที่ให้เราเนี่ยมาลองเปลี่ยนเสื้อผ้าเหมือนกันนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีเสื้อผ้าให้เราเปลี่ยนโอ้โหพอมันโหลดขึ้นมานี่คือเสื้อผ้าเยอะมากงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยเรามาแต่งตัวสวยๆนะคะในแบบนี้ดีกว่าโอ้จะบอกว่าเสื้อที่หุ่นใส่อยู่เนี่ยก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยแล้วดูหุ่นนะคะหุ่นขยับด้วยเป็นไงโอ้โหในชีวิตจริงนี่ทำไม่ได้นะให้หุ่นขยับขนาดนี้อุ้ยเสื้อร้านนี้ก็สวยโอ้โหมีแต่แจ่มๆทั้งนั้นเดี๋ยวนะนี่เสื้ออะไรเนี่ยแป๊บนึงอันนี้มันก็ดูดีนะดูออกแนวพังๆล็อกๆนะคะเดี๋ยวเราลองใส่เข้าไปดีกว่าถ้าเกิดเสื้อตัวนี้ขายในช็อป Roblox ก็ประมาณ5 Robux นะคะ เราก็ลองแบบว่าใส่เข้าไปดูนี่ค่ะใส่เข้ามาแล้วว้าวมันก็ออกแนวพังๆล็อกๆนะว่าแต่มันมีทรงผมให้เราเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยก็สรุปว่าในแมปนี้มันไม่มีทรงผมให้เราเปลี่ยนนะจะบอกว่าชอบเสื้อที่หุ่นใส่อยู่ตอนนี้น่ารักมากเลยอย่างนั้นเปลี่ยนดีกว่านะเราก็เอาเสื้อที่หุ่นใส่ไว้ดีกว่านี่เนี่ยลองใส่เข้าไปน่ารักมากแต่งออกมาอย่างกับคุณหนูเลยสมมุติเนี่ยเราลองใส่ชุดตัวนี้แล้วมันสวยถูกใจเรานะเราก็สามารถซื้อจริงๆได้เลยนะสมมติแล้วพี่นิวก็ชอบเสื้อตัวนี้มากเลยอ่ะมันสวยจริงก็จ่ายเงินไปเลยทุกคนเนี่ยจ่ายไปเลยนะ5 Robux นะคะแล้วเสื้อตัวเนี้ยมันก็จะมาอยู่กับเราจริงๆนะแล้วก็จ่ายไปเลยดิตอนนี้พี่นิวก็ซื้อเรียบร้อยแล้วนะอันนี้พี่นิวซื้อเสื้อมาอันนี้จะเป็นกางเกงนะคะเราต้องซื้อ2อย่างนะถึงจะมาด้วยกันถึงจะเข้าชุด ก็เหมือนกับว่าเราจ่ายไปประมาณ10 Robux นะทุกคนเรียบร้อยแล้วพี่นิวก็ได้ซื้อเสื้อตัวนี้มาใส่จริงๆนะคะแสดงตอนนี้เราเปลี่ยน map อีกแล้วจะบอกว่า map นี้ดีมากเลยนะทุกคนอันนี้ map นี้เป็นการให้เราเนี่ยมาจำลองการใส่เสื้อแบบ3มิตินะคะหรือว่าเป็นเสื้อที่มีมาใหม่ในเกม Roblox เราก็เดินดูดีกว่าว่าเราจะเอาเสื้อตัวไหนนะเฮ้ยตัวนี้อย่างเท่เลยอะเป็นเสื้ออะไรนะเหมือนเสื้อกันหนาวนะคะเนี่ยมันก็จะเป็นเสื้อฟูๆเหมือน3มิติแบบนี้ให้เราลองใส่ฟรีๆเลยอะแล้วก็มีรองเท้าด้วยรองเท้าแบบ3มิติโอ้โหเยี่ยมเลยอะสมมติเอารองเท้านี้นะคะแต่จะบอกว่ารองเท้า3มิติในเกม Roblox ตอนนี้ถ้าเกิดใส่เข้าไปจริงๆเนี่ยมันดูไม่ค่อยสวยนะคะลองขึ้นไปบนนี้กันนะคะมันมีอะไรเนี่ยอ๋อมันมีแบบว่าอารมณ์เหมือนให้เรากระโดดเล่นๆนะคะนี่เหมือนกับว่าพอเราลองเสื้อเสร็จเนี่ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวอีหยังว่าแป๊บหนึ่งเอ้าโดดผิดชีวิตเปลี่ยนตอนนี้เราก็เปลี่ยน map อีกแล้วนะเราก็มาอยู่กับอีก map หนึ่งซึ่ง map นี้ก็เป็นอีก map หนึ่งนะคะที่จำลองให้เราเนี่ยใส่เสื้อผ้าแบบฟรีๆนะคะโดยที่ไม่ต้องเสีย Robux ซื้อเลยมันก็จะมีเสื้อผ้าสวยๆมากมายนะหุยจะบอกว่าเสื้อใน map นี้สวยมากเลยทุกคนนี่เสื้อแบบฮิปฮอปเต็มไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวนะเราสามารถใส่ได้ไหมฮะอย่าบอกนะว่าเราต้องจ่าย Robux ถึงซื้อได้เหรออ๋อทุกคนมันสามารถกดเอาได้โอเคตอนแรกนึกว่าต้องซื้อนี่ไงเราต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนด้านล่างถ้าเกิดเราจะลองกางเกงเราก็กดอันแรกถ้าเกิดจะลองเสื้อก็กดอันที่สองนะคะลองดูนี่มาแล้วนะคะทุกคนตอนแรกนึกว่าจะต้องซื้อไม่ใช่นะเราสามารถลองได้แบบฟรีๆเลยนะเนี่ยแล้วก็เจ้าของแมปเนี่ยเป็นคนสร้างเสื้อขึ้นมาเองหมดเลยนะคะแล้วก็นะพี่นิวชอบแบบว่าชุดวอร์มตัวนี้มากเลยอ่ะเนี่ยตัวนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นชุดวอร์มสีม่วงที่แบบว่าสีสวยมากอ่ะแล้วคราวนี้พี่นิวก็ชอบสีม่วงด้วยนะคะเดี๋ยวเราเดินไปดูชั้นบนกันดีกว่าชั้นบนก็มีเสื้อขายเหมือนกันชั้นบนนะจะออกแนวเป็นเสื้อผู้หญิงอุ้ยจะบอกว่าเสื้อสวยมากอย่างเสื้อตัวนี้นะเดี๋ยวเราลองใส่ดูนะสีคือแบบสีสวยมากทุกคนดูดีโอ้โหตัวนี้สีสวยมากอ้าวต้องลองแล้วทุกคนมาดูกันนะคะโอ้โหพอใส่เข้าไปแล้วดูรวยเลยนะคะเนี่ย จะบอกว่ามันเป็นสีแดงผสมดำที่ดูสวยมาก หลังจากที่เดินดูทั่วร้านแล้วนะคะพี่นิวถูกใจเสื้อตัวนี้ที่สุดแล้วแหละนี่ตัวนี้นะคะ มาดูราคาจริงๆมันกันนะคะ เอ้ยขายตัวละ7 Robux เท่านั้นเองอ่ะเราก็ยอมซื้อไปเลยนะ เป็นการอุดหนุนเขานั่นเองนะ แล้วก็เสื้อนะ เสื้อก็7 Robux เมื่อกี้กางเกง7 Robux ใช่ไหมเสื้อก็7 Robux เหมือนกันนะคะอ่ะถือได้ว่าตอนนี้นะคะพี่นิวเนี่ยได้ซื้อเสื้อตัวนี้มาใส่จริงๆแล้วนะแล้วตอนนี้พี่นิวก็ย้ายมาที่บรูคเฮเว่นแล้วจะเห็นว่าเสื้อตัวนี้มันก็ตามพี่นิวมาด้วยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการซื้อเสื้อตัวนี้โดยการจ่าย Robux จริงๆ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปใน shop เว็บ Roblox ก็ได้นะทุกคน เราสามารถเข้าไปเลือกตาม map ได้เลย จะบอกว่า map พวกนี้มันดีมากๆเลยนะคะทำให้เราเนี่ยได้เสื้อผ้าสวยๆมาใส่แล้วก็ได้ลองใส่เสื้อผ้าจริงๆด้วยนะทุกคนเยี่ยม เอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าจะเข้าไปเลือกซื้อเสื้อผ้าใน map ไหนเดี๋ยวพี่นิวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ลองคลิกเข้าไปได้เลย มันก็จะมีเสื้อผ้าสวยๆให้เราเลือกเยอะมาก ถ้าเกิดเราถูกใจตัวไหน เราก็ซื้อไปเลยนะ ราคาไม่แพงด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจูเดี๋ยวดูก่อนนะ ตอนนี้เหลือตังค์กี่บาท เหลือประมาณ5 Robux เหลือ5 Robux เหลือ5 Robux จะซื้ออะไรดี ซื้ออะไรไม่ได้เลยมั้งเนี่ย หรือว่าเราจะไปซื้อเสื้ออีกตัวหนึ่ง บางทีก็ไม่น่าหลงเข้าไปใน map พวกนั้นเลยอะ่ะ เพราะว่าพอหลงเข้าไปก็เสียเงินเฉย5 Robux มาซื้อแฮมเบอร์เกอร์กินก็ได้เดี๋ยวนะแป๊บนึงแฮมเบอร์เกอร์20 บาท เดี๋ยวนะคือตังค์ไม่พออ่ะ เหลือแค่5 บาทว่าไงครับคนเอาไหมเอาไหมเอาแฮมเบอร์เกอร์ป่ะราคา20ครับคือว่าตอนนี้เหลือแค่5 บาทอ่ะ
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.